ช่วยกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อ ยูทูบเบอร์ไซฮา
สารคดีชุดสำรวจโลด ตอนที่ 1 การทำถนนคอนกรีต ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นปลายฤดูหนาว ย่างเข้าสู่ฤดูร้อน หรือจะเรียกว่าฤดูโคตรร้อนก็ไม่ผิด ทีมงานมาลัยทองทีมโดยช่างออสก็ได้รับความไว้วางใจ ให้มาสร้างถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน ณ จัตุรัสเอกชัย 112 เมืองบางบอนเหนือ ประเทศบางกอก โดยมีฝ่ายสนับสนุนจากทีมงานช่างโบ๊ท คอยเอาวัสดุต่างๆ ที่เราจะใช้มาส่งให้ถึงที่ การทำถนนคอนกรีตนั้นต้องทำตามลำดับขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการเข้าแบบ และในบางช่วงดินมันสูงเกิน ก็ต้องขุดดินออก รับผิดชอบโดยบอบีบ้าบอ ซึ่งเขาบอกว่าขุดจนกล้ามโตไปหมดแล้ว หลังจากเข้าแบบเสร็จก็ทำขั้นตอนต่อไป คือการปูถุงพลาสติกตามจ๊อย รับผิดชอบโดยทีมสาวๆ ประจำทีมงานมาลัยทองทีมโดยช่างออส ซึ่งนำทีมโดยน้องอ้วนของเรานั่นเอง ในการทำถนนนั้น แน่นอนว่าจะต้องมีบ่อระบายน้ำอยู่ข้างถนน ซึ่งงานนี้เราก็จะต้องทำบ่อระบายน้ำด้วยเช่นกัน ซึ่งบ่อระบายน้ำที่นี่ก็อลังการงานสร้าง ด้วยการใช้เหล็ก 12 ทำเป็นเหล็กกันแตก ซึ่งใช้ไปบ่อละเกือบตัน นี่ถนนในหมู่บ้านจัดสรรนะเนี่ย หนักกว่าถนนหลวงซะอีก ซึ่งคาดเดาว่าคงจะมีรถพ่วงมาวิ่งในหมู่บ้าน นี้ช่างโบ๊ทก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ ซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังมาให้คนงาน แต่ครั้นจะเปิดกินธรรมดานั้นก็ไม่เร้าใจ จึงมีการพนันเกิดขึ้น ด้วยการลุ้นเลขท้ายฝาแต้ม ใครที่มีแต้มมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ มีคนใจดีซื้อให้กินฟรีๆไม่ชอบ ชอบเสียตังค์ซึ่งแพงกว่าซื้อเองด้วยซ้ำ คนที่ได้ก็ดีใจจนหน้าบาน ส่วนคนที่เสียก็หน้าบูดเป็นตูดลิง เมื่อเตรียมงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็เริ่มลงมือเทปูน โดยการเทปูน เขาจะเทปูนลงไปให้เต็มแบบ แล้วเกลี่ยให้ทั่วๆ จี้ไว้เพื่อไล่ฟองอากาศตามเนื้อปูน หลังจากนั้นเขาจะใช้ที่ปาดปูน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เขาทำขึ้นมาเป็นพิเศษ ปาดหน้าปูนให้เสมอเท่ากัน ซึ่งวิธีนี้นั้นจะทำให้หน้าปูนเรียบเสมอ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ ซึ่งช่างเทถนนทุกคนรู้เป็นอย่างดี พวกเขาทุกคนทำงานอย่างมีระบบระเบียบ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จนงานเสร็จลุล่วงในที่สุด เมื่อเนื้อปูนแห้งได้ที่ ก็มาถึงขั้นตอนการขัดหน้าปูน การกรีดหน้าลายถนน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนั้น พวกเขาทำกันอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วย ทีมงานมาลัยทองทีมด้วยช่างออส รับเทพื้น ขัดมัน ตัดจ้อย หยอดยาง จบครบในทีมเดียว 065 028 2298 แล้วพบกับสารคดีสำรวจโลดได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ